แล้วจ้า สุกแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หวานมัน แซ่บ 100 บาท เนื้อไก่ นี่เอาผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก 25 บาท กราบทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้สาไปตลาดมาได้ สาว่าไปหาของกินหั้นนะ ซื้อของกินเลย ได้มาทุเรียนมา แต่ก็กินไปได้แล้ว อดบ่ได้ <laughs> นี่เลยทุกคน มาทุเรียน ออกมาขาวๆ โอ้ย อดใจบ่ไหว ลองชิมมันก่อน ชิมหมากทุเรียนก่อนจ้า แซ่บ อร่อยมาก หวานมัน แซ่บ 100 เดียวได้นี่ สองคู่นี่ 100 บาท เนื้อไก่ หวานมัน อร่อยมาก ฝนตกมื้อนี้นะทุกคน กำลังสิเลิกงานแต่ฝนตก สัดจากจากลงมาเลย ว่าสิมาแต่โรงงานบ่ได้ มาเด้อทุกคน มากินนำกันเด้อ โอ้ย อยากให้พี่อยากให้น้องกินนำเด้ แซ่บ เฮิงๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง บ่ได้ค่อยซื้อกิน สุดยอดเลย มาบัดนี้ทุกคน เฮาสิมาเสนอเมนูเฮามัน ไข่แตะแล้วบ่จัก ตอนขี่รถมาคือว่าตำตุ้ยใต้ตุ้ยใต้แท้ นี่ 50 บาท ได้จักหน่วยวะ 2 4 6 8 หน่วยละ 5 บาท ได้ 10 หน่วย 50 บาท ซื้อมานี้ อดใจไว้ก่อน เฮ็ดครบเฮ็ดกินแล้ว กินข้าวแล้วเฮาจึงกิน ของมันมีน้อย นี่เลยเมนูเฮามื้อนี้ เฮาก็สิมาทำอีหยังน้อ พริก <laughs> บักแตงทุกคน คือถูกแท้ 20 บาท ได้หลายบ่ ทุกคนว่าได้หลายบ่ มา อันนี้มะแตง ผักอีตู่ ใบแมงลักหรือว่าแมงลักจ้า อันนี้หนังทุกคน มีหนังแล้ว ทุกคนว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูพีเด้อ มีหนังแล้วก็ต้องอ่อมผักขี้เหล็ก นี่ อ่อมผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก 25 บาท ของเสิร์ฟมื้อนี้ก็เฮาก็สิเสิร์ฟผักสะแงงนำ แล้วก็ใส่ใบผักบัว ป้าทุกคน บัดนี้เฮาก็ไปต้มผักขี้เหล็กก่อน ให้มันจืด เพราะว่าเขาเอามาขายน่ะ แบบเขาบ่ได้ต้มจืดนะ แบบเขาโละคือใบมันยุบ ใบมันนั่น แบบใบมันบ่นั่น บ่เฮอใบมันเน่าหั้นนะ เว้ายากเว้าซ่าเนาะ <laughs> แบบบ่เฮอใบมันเน่า เฮาก็สิไปต้มอีกสักน้ำสองน้ำเนี่ยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเอาเตาแก๊สเฮามาไว้หม่องนี้ เพราะว่าอันนี้มันกะอย่าฮอด 9 โมงแลงแล้วนะ ปิดพัดลมก่อน เพราะว่าจะฮอด 9 โมงแลงแล้วแหละ บัดนี้นะ เฮาเลยย้านมันดึก อยู่ข้างนอกมันกะเป็นตาย้านเนาะ มันส่องเห็นภาพข้างนอกหั้นนะทุกคน สาน่ะเป็นคนขี้ย้านนะ ก็เลยแบบว่าเยอะเอาเฮามาไว้ เอาเฮามาเฮ็ดอยู่ข้างในหั้นนะ สานี่ขี้ย้านแฮงเด้ ถ้าผู้ใดรู้จัก เฮ็ดอีหยังน้อยหนึ่งก็ตกใจแล้ว อีหยังน้อยหนึ่งก็ขี้ย้าน ไปหั้นไปนี่ กลับบ้านก็ขนาดเข้าห้องน้ำยังย้าน ยังให้เขาไปเฝ้า คิดเบิ่ง จักขี้ย้านส่ำใด จักย้านอีหยัง อยู่บ้านเจ้าของก็ย้าน สมมุติเจอปวดท้องเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะ ลงผู้เดียวบ่ได้ทุกคนเอ้ย ไป เฮาไปล้างอันผักขี้เหล็กกัน ล้างหม้อก่อนเด้อ เฮ็ดแล้วก็ฟ้าวไปโรงงานแล้วก็บ่ได้ล้างเลย ມາທຸກຄົນ ມາລ້າງຜັກຂີ້ເຫຼັກບາດນີ້. ປິດນ້ຳກ່ອນ ສຽງມັນດັງ. ຜັກຂີ້ເຫຼັກກະເຂົາເອົາແກ່ເທົ່າໃດ ບໍ່ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາ. ລ້າງຜັກຂີ້ເຫຼັກຕົ້ມອີກຮອບໜຶ່ງ. ນີ້ທາງນອກມັນເປັນແບບນີ້ ສາກະແບບວ່າມັນດຶກກະຢ້ານຫັ້ນນະ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນກະແບບວ່າລັອກບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍແບບວ່າຊິເອົາອອກມາເຮັດຂ້າງໃນ. ຕົ້ມອີກຈັກສອງນ້ຳ ຈົນຈືດນະທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ກະອາດຊິໄດ້ນອນດຶກ ເພາະວ່າແກງຜັກຂີ້ເຫຼັກນະ ຕົ້ມເພື່ອມັນຊິຈືດອີກ. ອ່ອມຜັກຂີ້ເຫຼັກສາວສາຈ້າ. ເອົາ ລືມເອົາໜັງມາລ້າງ. ຍຸງກໍຫຼາຍໆເດ້ ສາວເຮັດຍຸງຫຼາຍ. ໄປເອົາໜັງມາໃສ່ກ່ອນ. ໜັງເຮົາໄປຊອຍໃສ່ໄດ້ເດ້ທຸກຄົນ. 40 ບາດ ຫຼາຍບໍ່? ຍຸງມາແລ້ວ ຟ້າວເຮັດ. ເມນູນີ້ຄືດຸແຮງທຸກຄົນ ເປັນຍ້ອນບໍ່ມີຂອງກິນ ຫຼືວ່າມັກກິນ. ວ່າບໍ່ມີຂອງກິນ ກໍຂອງໃນຕະຫຼາດກໍຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຂອງແບບຂອງບໍ່ມັກນະ. ມາລ້າງບັດນີ້ກໍໄດ້.
ນາງກໍຊື້ຂອງເຂົາສຳເລັດຮູບມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຂົາຈີ່ ເຂົາອັນນັ້ນເຮັດແລ້ວໝົດແລ້ວນະ ມີແຕ່ມາຊອຍແລ້ວກໍລ້າງອີກບາດໜຶ່ງຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຕົ້ມໃສ່ກັນເລີຍກັບຜັກຂີ້ເຫຼັກ. ແລ້ວບັດນີ້ເຫຼືອແຕ່ລ້າງຜັກລ້າງຫຍ້າຂ່າໄຄເດີ ຕົ້ມກັນເລີຍ. ເຮົາກໍຊິເອົາແກັສມາໄວ້ໝ່ອງນີ້ເລີຍ. ໂອ້ຍ ຖືນ້ຳລົດຈ້ະ. ແມ່ ຕາຍລະ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຫົກໆ. ນີ້ມາມ່າອີ່ຫຍັງກໍມີໝົດຢູ່ນີ້ນະ ສະບູກໍມີ ການົກເກາະ ການົກແກ້ວ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄປລ້າງຜັກໄວ້ເດີທຸກຄົນ. ຜັກໂບ ຜັກຫອມ ຜັກອີ່ຫຍັງກໍລ້າງໄວ້ໝົດໂລດ ມັນຈຶ່ງສະບາຍ ດຶກແລ້ວມັນຈະບໍ່ມາແຕ່ງ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄວ້. ທຸກຄົນ ບັດນີ້ກໍຊິສັດໄປລ້າງຜັກກ່ອນເດີ ແລ້ວລ້າງຜັກແລ້ວຈຶ່ງມາພໍ້ກັນໃໝ່. <laughs> ທຸກຄົນ ລ້າງຜັກອີ່ຫຍັງເຮົາກໍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ບັດນີ້ຖ້າແຕ່ຜັກຂີ້ເຫຼັກຈືດ ເຮົາກໍແກງ.
ລືມ ເຮົາຊິເອົາອັນນີ້ເຊີນຳ. ເປັນຕາກິນຢູ່ບໍ່? ກະດູກ ແມ່ນກະດູກເອີຍ ຊີ້ນງົວທີ່ເຂົາກວ້າງອັນ. ວ້າວ. ເອົາຊີ້ນງົວໃສ່ນຳ. ທຸກຄົນ ຕົ້ມຜັກຂີ້ເຫຼັກເຮົາກໍຈືດແລ້ວ ເຮົາຊິມາຕຳເຂົ້າເບີບັດນີ້ນະ. ໄປຕຳເຂົ້າເບີກັນບັດນີ້. ມາຕຳເຂົ້າເບີບັດນີ້ນະທຸກຄົນ. ເອົາ ຕອນນີ້ຝົນກຳລັງຕົກ ແຕ່ວ່າຍັງຮ້ອນຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ. ມາທຸກຄົນ ມາຕຳເຂົ້າເບືອກັນບັດນີ້. ຕຳເຂົ້າເບືອເຊີແກງຜັກຂີ້ເຫຼັກ. ສຸເຈົ້າຕຳກະໃສ່ເບາະ. ໃສ່ໝາກພິກນຳ. ແກງຜັກຂີ້ເຫຼັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິດັບແລ້ວ. ເບິ່ງກຳ <laughs> ກຳບັກໃຫຍ່.
ພໍແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ໄດ້ແລ້ວບໍ່ວະ? ໄດ້ແລ້ວ. ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິໄປລ້າງຜັກຂີ້ເຫຼັກກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກະ ບັດນີ້ເຮົາກະລ້າງຜັກຂີ້ເຫຼັກແລ້ວແລ້ວ ມາຕຳໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຕຳເນາະ. ເຄື່ອງຄຽງຫຼາຍໆ. ຝົນກໍຕົກ ອາກາດກໍຍັງຮ້ອນຢູ່ທຸກຄົນ ຍັງຮ້ອນຍັງອ້າວຢູ່ ຈັກຊິຮ້ອນໄປຫຍັງກະດອກກະເດຍ.
นี่ก็สิเป็นเนื้อโง่ทุกคน เอาฝากมาแต่บ้านพุ่นละ ยุงก็หลายหลาย ขนาดอยู่ข้างในเด้นี่ พอแล้วอันนี้เราสิบ่ตำเละ เละหลายเนาะ เพราะว่า มันมีผู้หนึ่ง บอกกินแบบเละหั้นนะ อยากกินแบบเป็นใบเป็นใบหั้นนะ แล้วก็ น้ำก็ต้องมีบ่ให้น้ำแห้ง นี่เราก็ใส่หม้อเลยจ้า ขออนุญาตใส่มือ <laughs> นี่ เฮ็ดไปพร้อมกินไปพร้อม เฮ็ดแล้วพอดีอิ่ม นี่ก็เนื้อ แป้งนัวก็สิหมดแล้ว นี่ก็ พอดีแล้ว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้ เกลือ ปลาแดกต้องแต่ง ปลาแดกกับมันบ่เหม็นคือปลาแดกบ้านเฮา ปลาแดกบ้านเฮาน่ะเหม็นตวงตัว น้ำจะนั่ง เทลงไป คุ้นๆ ตอนซื้อเขาบอกว่าก่อนจะใส่ให้เขย่าก่อน ป้า น้ำจะนั่งคุ้นคักอีหลี โอ๊ย ยุงนี่เนาะ ยุงนี่เนาะ ล้างครกใส่ก่อน เทลงไป น้ำน้อยโพด เอาน้ำนี้ใส่ ถ้ามันฟดเข้าเบอร์มันไหน มันก็น้ำก็สิแห้ง สิน้อยโพดเด้ ทุกคน สำหรับโหสีเคอหรือว่าตะไคร้น่ะ เฮาสิบ่ใส่เนาะ เพราะว่าถ้าใส่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันส้มหรือว่ามันเปรี้ยวเนาะ เฮาก็สิใส่แต่ใบมะกรูดก็พอ แล้วก็ใส่ผักโบ้ผักอิหยังหั้นนะ นี่ก็สิใส่น้ำหลายแหน่หน่อยหนึ่งเด้อทุกคน เพื่อข้าวเบอร์ไหนค่ะ แม่นเพื่อข้าวเบอร์ขุยขึ้นมา มันก็สิแบบน้ำมันบ่มีนะ เพราะว่าบางคนมันก็มักแบบว่า ซดน้ำ บ่มักให้น้ำแห้งนะ เห็นบ่ทุกคน เพื่ออ่อมผักขี้เหล็กข้อยอะ ซื้ออีกโลดน้ำ เต็มหม้อพอดี แต่ก็สงสัยว่าต้องตื่มเกลืออีก แล้วก็แป้งนัวก็สงสัยต้องตื่มอีก <laughs> ไปค่ะเลยบัดนี้ สิเสิร์ฟผักอีตู่หน่อยหนึ่งเด้อ เพราะว่าเฮาสิเสิร์ฟอันนี้ ไป ค้างหม้อเลยบัดนี้ หาจุดแก๊สเด้อ ป๊าด ทุกคน ออกข้างนอกเลยเย็นเย็น มันกระตุ้นเนี่ยก็ได้ สงสัยจะหมดน้ำมันแล้วจ้ะ ອັນນີ້ນະປະບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງຄົນຕະຫຼອດ. ມັນຟົດແລ້ວປະມັນບໍ່ໄດ້ເດີຈ້າ. ປັບປິດ ລໍມັນສຸກບາດນີ້. ມາເບິ່ງກັນຄົນ ໂອ້ ສຸກແລ້ວ ສຸກແລ້ວຈ້າ ສຸກແລ້ວຈ້າ. ເປັນຕາແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ປ້າ ໜັງກະຫຼາຍໆ ເບິ່ງສຽງກົບສຽງຂຽດກໍຮ້ອງອອດແອດອອດແອດຢູ່. ມາເດີ ມາເດີທຸກຄົນ ຜູ້ໃດຢາກນຳມາເດີ ຊີມມັນກ່ອນເດີຈ້າ. ຂໍຊີມກ່ອນ. ແຊບ ແຊບ. ເອົາທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກະຄືຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າແກງຜັກຂີ້ເຫຼັກເຮົາກໍແລ້ວແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເຊົ້າເຮົາກໍມີແຕ່ວ່າຕັກໄປກິນຢູ່ໂຮງງານ ແລ້ວກະໄປແບ່ງໝູ່ກິນຫັ້ນນະ. ມື້ນີ້ກະຮ້ອນຫຼາຍ ຂະໜາດຝົນຕົກແຊດໆໆໆ ຢູ່ ຝົນຕົກຢູ່ແບບນີ້ກໍຍັງຮ້ອນຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ ຈັກເປັນແນວໃດ. ແຕ່ວ່າແບບມັນ ຫ້ອງມັນນະ ສາມຕຶກນະລຽງກັນເລີຍນະ ມັນກໍເລີຍຮ້ອນ ມັນບໍ່ມີຊ່ອງລົມເຂົ້າມານີ້. ແຕ່ວ່າຂ້າງນອກນະ ຂ້າງນອກມັນກະເຢັນຢູ່ ຂ້າງໃນມັນຝົນຕົກສ່ຳໃດກໍຍັງຮ້ອນ ຍິ່ງເປັນຕອນກາງເວັນແຮ່ງກະເຕັກ ກາງເວັນແຮ່ງກະເຕັກຮ້ອນກວ່ານີ້ນະ ແບບ ສິວເພິ່ນທຸກຄົນ ຄືວ່າແຫຼະ ສ່ຳນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ຄລິບໜ້າເຮົາຊິໄດ້ເມນູພີເລີມາເຮັດກິນ. ໂອ້ຍ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນຄິດນຳແຕ່ຂອງກິນຈ້າ. <laughs> ຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເດີທຸກຄົນ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຈ້າທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.